เอายาเหลืองมานำเด้อ ก็จะหาเห็นว่า บางครั้งบางคราวนี่ โอ้ย หาของในยาม ยามก็ยามน้อยๆนี่ล่ะ อยู่ว่าซั่น บ่เห็นก็จนได้ละไป ไปหารอบใหม่เพิ่นเห็นบัด เพื่อยามฟ้าวๆขึ้นกุฏิ จกหากุญแจกุฏิในยาม หาจั่งใดก็บ่เห็น เทยามออก จั่งเห็น พระสังเกตง่ายๆ ถ้ารูปใดเป็นเจ้าอาวาส ลูกกุญแจสิห้อยอยู่ประคตเอวหลายๆนะ นั่นแสดงว่าเป็นเจ้าอาวาส ดังส่งเสียง ส่งเสียง ส่งเสียง เพิ่นย่างไป <laughs> ถ้ารูปใดมีรถนำบาด เอากุญแจรถใส่พร้อม ห้อยไว้ประคตเอว เฮาละบ่สันทัดในการห้อยไว้นะ เก็บใส่ยามไว้ <coughs> จั่งว่าแม่ออกเพิ่นถาม หนาวอยู่บ่หลวงปู่ เพิ่นว่า บ่ ว่าซั่นดอก ห่วย เพิ่นว่า <laughs> คันถามว่าหนาวก็จักสิเป็นจั่งใด ว่าบ่ ว่าซั่น แล้วไป อากาศหนาวนี่มันดีกว่าอากาศร้อนอบอ้าวอยู่เดะ ผักก็ปลูกง่าย ผู้ทำสวนทำหยังเนี่ยก็ปลูกง่าย เฮาก็มีโอกาสได้แต่งตัวโกโก้พร้อม ได้สวมเสื้อกันหนาว ได้สวมเสื้อแจ็คเก็ต ถ้าร้อนมาเนาะ โอ้ย ยากลำบาก พระเจ้าพระสงฆ์เฮาคุมื้อนี้ก็ใส่เสื้อพันโยมนั่นล่ะนะ เสื้อกันหนาว โอ้ย บ่แม่นธรรมดาปานใด ใส่เสื้อไหมพรมนี่ถือว่าเป็นธรรมดาละ ใส่เสื้อหนังว่าแม่นในหนังฝรั่งพุ้นนะ เพิ่นหนาวเพิ่น การแต่งเนื้อแต่งตัวของพระทุกมื้อนี่มันก็บางเทื่อมันก็มองเกินเลยไปอยู่นะ คันถ้าอยู่เมืองหนาวจริงนะก็ไปอีกแบบหนึ่ง รูปแบบหนึ่งนะ เมืองไทยเฮามันบ่หนาวปานใดดอก พอปานนี้ล่ะ พออยู่ได้ไปเป็นอยู่ดอกนะ อดทนอะแน่นแล้ว พระวิชาของพระพุทธเจ้า ขันตีปรมังตโปตีติขา ขันตีคือความอดกลั้นเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง เพิ่นก็บอกไว้อยู่ บางรูปบางกลุ่มก็ไปบิณฑบาตก็ใส่หมวกไปบาตร เข้าไปในแวกบ้านไม่เป็นไข้ ไม่ให้กางร่ม ไม่ให้โพกหัวด้วยผ้า ในพระวินัยเพิ่นบอกไว้ สำคัญอยู่ในเรื่องนี้ก็ดีนะ สิไปโทษในเรื่องหนาว มันก็เป็นธรรมชาติของมัน เฮาก็รู้จัก สิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นทดสอบทดลองไว้นี่ เพิ่นไปนั่งอยู่เทิงเขาแล้วพิจารณาอากาศหนาว หัวค่ำนี่ก็ใส่อังสะนั่งก็พอนั่งได้ พอดึกมากก็เอาจีวรแล้วมันหนาวเย็น พอมันดึกมาอีกไปกว่านั้นอากาศมันเย็นละเยือกลงไปอีก เอาสังฆาซ้อนทับกับจีวรอีกนั่นนะ ก็อยู่ได้ เมืองอินเดียบางโซนบางเมืองบางรัฐนี่มันแฮ่งหนาวคือกันนั่นนะ เพิ่นก็ขนาดนี้เพิ่นทนได้ บรรดาสาวกก็ต้องทนได้นะ เพิ่นจึงอนุญาตให้สังฆาตินี่สองชั้น ผ้าคลุมที่เราเห็นว่าจีวรนี่ล่ะ ชั้นหนึ่งกันนะ อังสะทั้งในอีกชั้นหนึ่งกันนะ สังฆานี่สำหรับปูนอน เป็นผ้าห่มจั่งซั้นนะ ใช้ประโยชน์ได้ แต่ว่าบ้านเฮาเมืองเฮาก็เอามาใช้ยามร่วมสังฆกรรม ยามเข้าพิธีต่างๆ แล้วก็ใส่สังฆาพาดทับไว้นะ บางเทื่อบางรูปบางองค์บวช 3 เดือนในพรรษานี่ ผ้าสังฆาหาของมันหนีบไปอย่างดี มันพับบ่เป็นนั่นนะ <laughs> หนีบไว้ อย่ามันพื้อออกนะ เพิ่นบ่เข้าใจในการใช้ประโยชน์ บริขารที่มีแต่ละชิ้นแต่ละอันนี่ เพิ่นใช้ประโยชน์ บางเทื่อบางคนบางท่านเพิ่นบ่รู้จักบาตรเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ไหม เอาพระไปธุดงค์ในป่าในดงเนาะ ก็แหวกบาตร เสียวหยังล่ะตักน้ำ เข้าบาตรนี่แหละ สิหยังล่ะต้มน้ำ บ่ได้มีกา มีเครื่องต้มน้ำร้อนไป เข้าบาตรนี่ล่ะต้ม ใช้เพื่อประโยชน์ ป้องกันให้เฮาอยู่รอด ผ่านวิกฤตต่างๆ ไปได้ ตามลักษณะของบาตร หลวงพ่อกงมา ฝนตกมา เก็บอัฐบริขาร สังฆา สบง ผ้าครอง จีวรไว้ในบาตร ขาบาตร เชิงบาตรเนี่ยก็เอามานั่งแทน <laughs> น้ำไหลผ่านไปเฮาก็บ่เปียก ของเฮาอยู่ในบาตร ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ลักษณะโน่นนั่นนี่ คือหลวงปู่ชาเพิ่นว่า ถ้าลองเอากระโถนมาใส่ข้าวกินดู เขาก็คงว่าเราบ้า เพราะมันถูกสมมุติมาให้เป็นกระโถนนั่นนะ ต้องใส่ของเหลือใช้ ต้องใส่ของเศษของขยะไปจั่งซั้นนะ คากถุยน้ำลายไปจั่งซั้นนะ กระโถน ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเอากระโถนมาใส่ข้าวกินนะ ห่วย เป็นบ้าไปแล้ว กระโถนก็มีไว้ใส่เศษขยะ ใส่ของสกปรก ว่าไปจั่งซั้นเด้ อิหยังมันถูกสมมุติมาแล้วสิไปเฮ็ดแนวอื่นน่ะมันยากยากเลย เพราะว่าติดในสมมุตินั่นนะ สำคัญคือกันเด้ ของหมู่นี้ก็ได้ บ่คิดว่ามันใช้ประโยชน์ พลิกผันแปรสภาพได้ตามโอกาสตามวาระของมันไป เหตุการณ์ต่างๆ บ่แม่นว่าสิจมอยู่แต่กับแต่เรื่อง เหมือนกับการเปลี่ยนผ้า โอ้ย คือสิใช้เสียผ้างามๆไปถวายจั่งใด ตั้งเป็น 500 พับพุ้น พระราชาสงสัย ไหนว่าภิกษุบริษัทกลุ่มของสมณโคดมเป็นผู้สมถะ เป็นผู้มักน้อย แล้วเธอจะไปถวายผ้าตั้ง 500 พับ เป็นผ้าอย่างเนื้อปราณีตอย่างดี จะไปยังไง เพิ่นสงสัยนะ เมียเอาผ้าไปถวายหลาย เมียพระราชาเนาะ มเหสี นำไปถามพระอานนท์นะ <laughs> นำไปถามพระอานนท์ พระอานนท์ก็อธิบายให้ฟัง ผ้าใหม่ที่ได้มา ก็จะมองว่าพระผู้มีพรรษา มีคุณวุฒิ และจีวรทุรนภาพเก่าคร่ำคร่านะ จีวรทุรนภาพก็คือจีวรเก่าคร่ำคร่านะ เปลี่ยนให้ เมื่อเปลี่ยนออกจากนี้แล้ว จีวรเก่าจากพระเรานี่ ก็ตกไปหารุ่นไปอีกกันนะ จีวรเราแล้วก็ตกไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นจีวรบ่ได้ บัดประเภทหยังบัด ทำผ้าถูพื้น มันยุ่ย มันพัง ผ้าถูพื้น เฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดไว้หยัง เป็นผ้าเช็ดเท้า เบิดจากผ้าเช็ดเท้าแล้ว มันเฮ็ดผ้าเช็ดเท้าบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบาด เอาไปฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เอาไปย่ำใส่กับโคลนนั่นนะ ย่ำใส่กับขี้ตมนั่น เอาไปฉาบผนังบ้าน เอาไปติดเป็นผนังบ้านนะ มันธรรมดา โอ้ย เราหายสงสัยเลยนะ พระราชาละหายสงสัยยินดีในการถวายผ้า การใส่ แต่ก่อนพระเฮาบ่ได้ศึกษา ผ้าขาวอย่าไปเหยียบ ผ้าขาวอย่าไปเหยียบ พระพุทธเจ้าเพิ่นห้าม <laughs> บางเทื่อตัดผ้าบางองค์เว้นไปนะ มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น สมัยครั้งพุทธกาล มีเศรษฐีผู้หนึ่ง ลาวร่ำรวย มีเงินมีทอง แต่ว่าบ่มีลูกสิสืบสกุล รักษามูลมั่งมรดกอันมูลค่ามหาศาลได้นั่นนะ ลาวได้ยินกิตติศักดิ์ของพระพุทธเจ้า ผู้ใดปรารถนาอิหยังก็สิได้ ลาวคิดไปจั่งซั้น มองเห็นพระพุทธเจ้า มองเห็นสงฆ์ทั้งหลายเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้คนสมปรารถนา ลาวคิดไปจั่งซั้นนะ ลาวเลยนิมนต์พระสงฆ์พร้อมพระพุทธเจ้ามาทำถวายภัตตาหารที่บ้านลาว ลาวก็ลาดผ้าขาวปูไปตั้งแต่ประตูหน้าบ้าน จนฮอดประตูเข้าบ้าน ลาวอธิษฐานจิตว่า ถ้าพระตถาคตเดินบนผ้าขาว เราก็จะมีบุตรนะ ลาวอธิษฐานจิตจั่งซั้น พุทธเจ้าเสด็จไปฮอดพร้อมกับสงฆ์สาวกทั้งหลาย เพิ่นก็ใช้ให้อานนท์ไปบอกเจ้าบ้านเขาให้รื้อผ้าขาวออก เพิ่นบ่ยอมย่ำนั่นนะ บ่ยอมเดินบนผ้าขาว เพิ่นฮู้จักว่าเศรษฐีผู้นี้อธิษฐานจั่งซี้นั่นนะ แล้วมันก็เป็นไปบ่ได้ บุพกรรมของเศรษฐีผู้นี้นับย้อนหลายพระกัปไป ลาวเป็นพ่อค้าเรือสำเภา ออกค้าขายแล้วเรือโดนคลื่นกระทบ แตกไป ลาวก็เกาะกระดานได้แผ่นหนึ่ง ลอยไปขึ้นเกาะร้างนั่นนะ เกาะร้างก็คือเกาะบ่มีผู้คนอาศัยอยู่จั่งซั้นนะ แรกๆ ก็จับนกมากินเป็นอาหาร ดักนกมากินเป็นอาหาร อยู่ไปอยู่มา แรกๆ ก็กินไข่นก กินไข่นก <laughs> กินไข่นกเป็นอาหาร ไปหาปีนขึ้นเอาไข่นกนำรังมากินเป็นอาหาร มันเบิดก็กินลูกนกบาด กินแม่นกบาด ไปเรื่อยๆ ทีละ เพื่อจะเอาชีวิตเจ้าของอยู่รอดให้มันได้เนาะ กรรมตัวนั้นแหละ ลาวหมดภพชาติไปเกิดมาภพชาติปัจจุบัน บ่มีลูกติล่ะ ความพลัดพราก ไปกินลูกกินเต้า กินไข่กินหยังเขา ระวังดีๆ นะ พวกไปหาขึ้นเอาลูกนกมาเลี้ยง อันนั้นพรากลูกพรากเต้าเขา เลยบ่มีลูก ก็เลยเว้าให้ฟังนะ นี่เหตุของเศรษฐีผู้นี้บ่มีลูก เหตุมันมาจากหั้น บ่แม่นว่ามันบ่มีเหตุของมัน แต่ว่าพระภิกษุบ่ได้ศึกษา บ่ได้ทำความเข้าใจ บ่มีการศึกษารอบรู้ ก็คิดว่าแต่เพิ่นห้ามบ่ให้เหยียบผ้าขาว แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ยังไม่เดินเหยียบ เพิ่นเว้าคือนะ เหตุมันมีมาจั่งซั้นแต่พุ้นนั่นนะ ลักษณะของการเป็นไปมาในทางพระพุทธศาสนา จั่งว่าเฮาต้องพิจารณาหลายเติบเลย ก่อนสิบอกสิสอน ศึกษารอบรู้ให้เข้าใจ เรื่องใดควรอ้างอิงตำรับตำรา เรื่องใดควรอ้างอิงการประสบการณ์จริงของการประพฤติปฏิบัติของเฮา เบิ่งไป พุทธศาสนาบ่แม่นเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ บ่แม่นเรื่องสิไปดลบันดาลให้คนสมปรารถนา พุทธศาสนาเว้าถึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติ และการประพฤติปฏิบัติในทางพุทธศาสนาก็เพื่อเข้ามาพิจารณากายจิตเฮา ให้มันเห็นว่าเป็นของบ่เที่ยงบ่แท้ มีความเสื่อมโทรมแตกดับไปในที่สุด เบิ่งกายของหมู่เฮาเห็น บ่แม่นเว้าให้เฮาฟังซื่อๆ เด้ แต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ย เว้าให้เฮาเบิ่งกายเฮา มันเป็นไปดังพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้บ่ โรคภัยมันปะทุขึ้นมาเห็นแล้วบ่ โรคภัยไข้เจ็บนั่นเป็นจั่งใด คนตายน่ะเฮ็ดให้เฮาเห็นบ่ แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีน่ะ ญาติพี่น้องเฮา พ่อแม่เฮาก็ล้มหายตายจากไป นั่นชีวิตของสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงนี่ มันตั้งอยู่บ่ได้ถาวร มันก็สิเป็นไปจั่งซั้น อีกหน่อยเฮาก็สิเป็นไปคือกันบาด เมื่อลักษณะอย่างนี้เฮาสิทำจั่งใด จั่งสิบ่โศกบ่เศร้ายามอาการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้ามา ยามใกล้สิตายลมสิเบิด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิใจบ่กระวนกระวายฟุ้งซ่าน บ่โอดโอยครวญคราง เฮาก็ศึกษาเรียนรู้แต่ขณะยังมีลมหายใจ สุขภาพแข็งแรงดี สติปัญญาครบถ้วนบริบูรณ์ดีนี่ติล่ะ เบิ่งตามพระพุทธเจ้าเพิ่นสอน โอ้ เป็นจริงดังนั้นเนาะ เป็นจริงอย่างพระพุทธเจ้าเพิ่นสอน เพิ่นตรัส เพิ่นบอกไว้เนาะ กายนี่ลาดไปเอียงไปดุจดังกับพระอาทิตย์ ขึ้นยามเช้าก็แสงสวยงาม สาดส่องลงมา ขึ้นมาเที่ยงตรงแล้วก็วายค่อยลับเหลี่ยมเขาไปยามค่ำ หมดแสงไป กับชีวิตคนเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แปรปรวนในท่ามกลาง ก็แตกดับไปในที่สุด ในขณะที่มันสิแตกดับนี่ติ บาดจักกระทบอีหยังแหน่ บาดถ้าเฮาบ่มีศีล ก็ไปก่อกรรมทำเข็ญในเรื่องบ่ดีติล่ะ บาด มันบ่ได้ว่าชีวิตเฮาแต่ละคนแต่ละท่าน มันบ่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบเนาะ จักเจอนั่นแหน่ เจอเสียงด่าทอ เจอเสียงดูถูกหมิ่นหยามเกียรติ เจอทะเลาะเบาะแว้ง ทรัพย์สินเงินทองลักขโมยปล้นสะดมกัน เฮาเห็นอยู่ละพวกเขาเฮ็ดจั่งซั้นเป็นจั่งใด เพิ่นจั่งว่าเกิดมานั่น ทุกข์ประจำสังขารก็ทุกข์หนักอยู่บ่แฮงละ ยังไปแสวงหาทุกข์มาใส่เจ้าของอยู่ เห็นบ่ แสวงหาทุกข์มาใส่เจ้าของก็คือพวกละเมิดล่วงเกินศีลห้าเด้ล่ะ พวกไปชกต่อยทะเลาะวิวาท จับสาตราขึ้นมาเข่นฆ่าเอาชีวิตกัน นั่น ทุกข์ไปจรมา เดี๋ยวก็โดนเขากระทำบ้าง มันก็บ่แม่นว่าคนสาดน้ำใส่กันเนาะ มันก็ต้องมีเปื้อน มีเลอะทั้งสองฝ่าย คนเฮาทะเลาะวิวาทชกต่อยสาตราอาวุธขึ้นกันขึ้นมา ทุกข์ประจำสังขาร อาการ 32 โรคภัยไข้เจ็บปะทุปะทังขึ้นก็หนักพอแฮง ยังไปเอาทุกข์ที่มาหาทุกข์มาใส่เจ้าของอีก สุดท้ายก็ไปนอนอยู่ในซังเตพุ้นติละบาด เฮ็ดจั่งใด เฮาก็บ่เห็นพิจารณาเบิ่งติล่ะ การป้องกันอาการเหล่านี้ก็คือดำรงมั่นไว้กับศีลสิกขาบทห้าประการ ตั้งแต่ปาณาติบาตยันสุราเมรยะ พากันเว้าเล่นเว้าหัวกันไป บ่เอาไปประพฤติปฏิบัติ มันก็สิมีประโยชน์อิหยังเกิดขึ้นมาเป็นโมฆะสตรี โมฆะบุรุษ คำบอกคำสอนของพระพุทธเจ้า คำบอกคำสอนของครูของอาจารย์ เพิ่นชี้เข้าไปหาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เฮาเห็นความแก่ปรากฏขึ้นว่ามันทุกข์เดือดร้อนส่ำใด ผลข้างเคียงของการความแก่มันบ่แม่นว่าเกิดขึ้นมาสิได้คำว่าแก่โลดใด 60 ปีพุ้นเขาจั่งสิได้ความว่าแก่ เพราะความแก่มันปรากฏขึ้น มันจั่งซี้ล่ะ กินก็บ่แซ่บ นอนก็บ่หลับ หนาวๆ จั่งซี้ โอ้ย กั้นขี้กั้นเยี่ยว บ่อยากลุก มันไม่ขี้มาเยี่ยว มันปวดกลางค่ำกลางคืน มันหนาว มันเย็น ซ้ำสิหลับได้ ก็มานอนขดอยู่หั่นอีก เห็นบ่ เป็นจั่งใด เฮาพิจารณาเบิ่งติล่ะ หูก็บ่ดี แข้วก็บ่ดี สายตรงสายตาอิหยังก็บ่ดีเบิด คันถูกน้ำหน้านี่ก็หนาว หมาว้อกลัวน้ำก็ยังบ่ส่ำผู้เฒ่าย้านน้ำ <laughs> เป็นจั่งซั้นนะ นี่อาการของคนแก่ เห็นบ่ เห็นบ่ มันบ่ได้อยู่สำบายปานใดเด้ แต่คนสิมาอยู่สถานะความแก่ผู้สูงวัยนี่ ห่วย บางคนบางท่านบ่มีโอกาสได้แตะพื้นฐานของความแก่เลยก็มีได๋ รีบจากโลกนี่ไปแต่น้อยก็มี เห็นบ่ บ่มีโอกาสได้แก่นำเขาเลย เฮาจึงภูมิใจเด้ ยืนหยัดอยู่ได้ 60 70 ปีขึ้นมานี่ ห่วย บ่ธรรมดาปานใดเด้ อ้าว บอกให้ฟังไปซั่นละ